ดวงชะตาแรงเป็นอย่างมากในท้ายปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระวัง ด้วยดวงชะตาของท่านเอง สายลายมือกากบาทบนกลางฝ่ามือ หรือว่ากากบาท X ตรงกลางหัวใจ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่าน แต่ละคนไม่เหมือนกัน ให้ทำยังไงล่ะ แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาไม่ได้ต่างกันมากมาย นะครับ เพราะว่าคนผีดุ คนกลัว ผีกลัว มันดุจริง เกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับท้ายปีระวังนะผมมันเกิดความวุ่นวาย ความรุนแรงนะครับผมนกมาบินวน ท่านเชื่อหรือไม่ว่านกเป็นสื่อแห่งเรื่องราวลึกลับ นะครับไม่ว่าจะเป็นอีกานกแสก นะครับผมหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะเป็นสัญญาณโดยนก นะครับผมผู้มีอำนาจพลังจิตอำนาจด้านมืด อาจจะสามารถเรียกนกเข้ามาบินวน นะครับประหารปล่อยอุจจาระ นะครับขี้นก นะครับมาตามหลังคาผู้อื่น นะครับบุคคลเท่านั้นอำนาจแรงบารมีแรง ด้วยเส้นบารมีบาบรรจบ ทำให้ท่านต้องเจอสิ่งเหล่านี้ในท้ายปี เราไม่ระวังนะครับทำยังไงล่ะในเมื่อสิ่งเหล่านั้นมาน้ำครับ ดินน้ำลมไฟ น้ำคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับน้ำประปาของเราเนี่ย นะครับผมยิ่งใหญ่มากนะครับผมฉีดออกไปแรงๆ นะครับผมกระเด็นกระดอนออกไปหมดไปสิ้น แค่นี้เองนะครับผมไม่ยากแต่หลงเหลือไหมต้องเหลืออยู่แล้วต้องทำใจ ด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาในท้ายปีผีดุแรงดุเกิดขึ้นแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ กุมารทองเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับเด็กที่ตามท่านอยู่ จะคอยปกปักคุ้มครองรักษา คอยพูดคุยคอยเจรจาพ่อพ่อมันมาแล้ว แม่แม่ผีมันมาแล้วอาถรรพ์มันมา ลูกก็พยายามขวางอยู่หน้าบ้านกอดอก นะครับใส่ชุดจงกระเบน นะครับนั่งสายสวมจุงกระเบนนะครับกอดอก พวกเอ็งอย่าเข้ามานะครับแต่มันก็ยังแกล้งลูกเรา เพราะว่าพวกนี้มันโหดนะครับอำนาจบารมีวาสนานะครับเด็กก็คือเด็กนะครับจะสู้ได้ก็ต้องมีนะครับมีตบะพอตัวนะครับผมอยู่กับครูบาอาจารย์มาก่อนนะครับแต่ว่าแต่ละเด็กไม่เหมือนกัน นะครับผมก็เพราะฉะนั้น นะครับท่านก็มอบตีศูนย์ให้กับเขานะครับไปเช่ามาครับที่โบเบ้ก็มีนะครับเช่ามาเอามาถวายเขา นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ต้องเสกนะครับเปิดเนตรเปิดโอษฐ์อัญเชิญอัดพลังลงไปนะครับตามวิชาของท่าน นะครับสิ่งเหล่านี้คอยปกปักคุ้มครองรักษาลูกกุมารทองคอยช่วยเหลือคอยดูแลไม่ให้ภูตผีปีศาจมันเข้ามาในบ้านแต่บางทีก็สู้ไม่ได้ ท่านก็ต้องซื้อของเล่นซื้ออาวุธมาให้กับเขา นะครับซื้ออาวุธอย่าน่ากลัวนะครับไม่ต้องเอาน่ากลัวให้เขาเอาของเล่นนี่แหละแต่ว่าสามารถสู้ได้ของเล่นสู้ได้นะครับ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาในช่วงชะตาช่วงนี้มันเหนื่อยเหลือเกิน นะครับท้ายปีท่านจะเจอคนใช้เล่ห์เหลี่ยม นะผมกลั่นแกล้งทางเดินสิ่งไม่มองไม่เห็นก็จะพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมจะมาให้ได้ มันจะเอาให้เอาให้หนักเอาให้หน่วงเอาให้ทนไม่ไหวหรือยังไง ครับมันมาแน่ๆนะผมใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงวิบต่อสู้แข่งแย่งในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับในสิ่งดีๆจะบังเกิดแต่ด้วยดวงชะตาท่านคนดุผีดุเอ็งก็เข้ามาสินะครับปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดนะครับผมแต่ว่ามันจะรู้สึกความอาฆาตความโกรธความเกลียดนะครับเจ็บปวดรวดร้าวนะครับ นะครับในดวงชะตาท่านไม่เป็นไรหรอกดวงชะตาท่านยิ่งใหญ่อยู่แล้วด้วยบุญกุศลวาสนาท่านรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านแต่ว่าด้วยสิ่งลี้ลับ มันจะล่อลวงทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับความกังวลกระวายภายในใจของท่านท่านต้องระแวดระวัง นะครับมีดปักตรงกลางใจน้ำตาไหลร่วง นะครับร้องไห้อยู่คนเดียว นะครับ ช่วยด้วยช่วยข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าทนไม่ไหวแล้วกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับแม่นางช่วยข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าโดนมีดปักตรงกลางใจ น้ำตารินไหล ลงปัตตภี นะครับความรู้สึกแทบจะทนไม่ไหวแม่นาง นะครับ แม่นางนะครับคอยปกปักคุ้มครองรักษานะครับความคิดของหนุ่มๆก็ต้องการแม่นางคอยปกปักคุ้มครองรักษา นะครับและสาวๆล่ะท่านต้องการสิ่งใดคอยคุ้มครองแน่นอนครับก็ต้องเป็นคนรักของท่าน นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเจอ นะครับ คนที่มีลักษณะ ท่าทางเป็นหญิง นะครับท่านหญิงนะครับ จะเจอลักษณะท่าทางเป็นหญิง คอยปกปักคุ้มครองรักษาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังช่วยเหลือท่านได้ และถ้าท่านเป็นชายล่ะ ท่านก็จะเจอหญิงสาว นะครับที่คอยมาช่วยเหลือ คอยมาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต นะครับจากปกติท่านใช้ชีวิตอย่างเขาเรียกว่า ไม่ระวังในชีวิตมันจะรอดพ้นมาได้ยังไง นะครับผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของท่านทำให้ท่านสุขสมหวัง ครับจากการนะครับไม่ค่อยใส่ใจกับปัญหาต่างๆตามสไตล์ผู้ชายนั่นแหละ นะครับผู้หญิงก็มาละมุนละม่อมคอยช่วยเหลือคอยจัดแจงพับผ้า นะครับ ปูผ้า ที่นอนให้นะครับหมอซันก็จินตนาการไปเรื่อยนะ นะครับ นะครับคอยจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านนะครับเจอแต่สิ่งดีงามแต่ว่าด้วยความทุกข์ของท่านจะมีใครบางคนเข้ามานะครับ ท่านไม่ทุกข์ คนนั้นไม่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นดีใจนะต้องดีใจนะเวลาท่านร้องไห้อยู่ต้องมีใครเข้ามาแน่นอน นะครับบานไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับต้องดีใจกับความทุกข์นะครับอย่าไปเสียใจอย่าไปโศกเศร้าเสียใจกับปัญหาต่างๆความทุกข์ต่างๆไม่ทำให้ท่านดีขึ้นหรอก ท่านควรที่จะตอดปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คนรักนะครับหญิงสาวเข้ามาหนุ่มเข้ามานะครับเข้ามานะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันแรงนะครับมันเหมือนโดนกดดันให้ย้ายออกไปเลยด้วยซ้ำนะครับพาลูกพาเมียนะครับพาภรรยา หนีออกไป นะครับในโชคชะตาตกตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นหนีความทุกข์ก็ได้นะ นะครับหนีความจนก็ได้นะครับ ครับและดวงชะตาของท่านท้ายปีนี้จะประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับดวงแสงสว่างจากพระอาทิตย์จากดวงดาวได้ส่องมาสู่ตัวท่าน ดาวร้ายได้เคลื่อนย้าย พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสุขความเจริญน้ำคือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมไปเที่ยวนะครับทะเล พักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวภูเขาจะหนุนนำดวงชะตาให้โชคลาภเปิด ในโชคชะตาในช่วงนี้ นะครับท้ายปีผีก็ต้องออกไปเพราะว่าแสงสว่างเข้ามาสู่ตัวท่าน นะครับทุ่งข้าวเหลืองอลามต้นไม้เป็นความมั่นคง ธุรกิจการงานการเงินความรักจะเจอคนที่ใช่ สุขสมสมหวังดังใจหมายความรักเข้ามาเต็มๆอย่างเต็มๆนะครับแต่ปัญหาต่างๆเหมือนท่านหลอกตัวเองว่าท่านกำลังทุกข์อยู่ อย่าหลอกตัวเองครับ ว่าท่านกำลังทุกข์จริงๆแล้วท่านไม่ได้ทุกข์ ท่านอย่าหลอกตัวเอง ท่านกำลังจะมีความสุขแล้ว ท่านกำลังจะรวยถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับผมทำไมจะไม่ได้ล่ะนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับราชสีห์มานอนตบตักแล้วอำนาจบารมีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ครองก็จะมีอำนาจเข้ามาช่วยเหลือท่านหญิง ไม่ว่าท่านจะเป็นท่านชายท่านจะมีอำนาจบารมีด้วยสติปัญญาของท่านเอง เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะครับดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จ นะครับรวยเงินล้านเศรษฐีเงินล้านเป็นเศรษฐีใหม่ทำนายอย่างนี้ นะครับเป็นเศรษฐีใหม่นะครับตั้งแต่ท้ายปีจนถึงต้นปีเลยเศรษฐีใหม่ นะครับ ปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าตั้งแต่ต้นปีของปีนี้นะครับแต่ท้ายปีเริ่มดีขึ้นแล้วนะ รออีกนิดเดียวไม่นานหรอกนะครับหิมะจะตกแล้ว นะครับหิมะจะตกแล้ว นะครับความสุขสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับจัดแจงตามแบบแผนให้ดีแล้วกันนะครับถ้าจัดไม่ดีมันจะดีได้ยังไงท่านก็ต้องจัดบ้านจัดฮวงจุ้ยให้เรียบร้อย นะครับจัดแจงของสิ่งไหนไม่ดีเอาออกไป นะครับสิ่งดีเอาเข้ามานะภรรยาสวยๆเอาเข้ามานะครับผมนะครับเลือกให้ดีนะครับผมอันนี้พูดเล่นนะครับ นะครับ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรุ่งโรจน์ประสมเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับผมนะครับความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาอุปสรรคเพียงเล็กน้อยน้อยมาก นะครับผมโอกาสเข้ามาจะเห็นในท้ายปี นะครับท่านจะเห็นโอกาสในท้ายปีสุขสมสมหวังดังใจหมายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ